สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Big Ass พาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกครั้ง ต้อง ได้รอยยิ้มและมีความสุข นะครับไม่มากก็น้อยครับผม หลายท่านโทรมาถามผมว่าเอ๊ะคุณ Big Ass บูชาพระ จะเลือกพระองค์ไหนรุ่นไหน นะครับพระ แบบไหนนะครับที่จะมาบูชาติดตัว เป็นสิริมงคล นะครับ ก็ผมบอกทุกท่านเหมือนกันหมดนะครับว่าผมเคารพบูชาทุกองค์นะครับ ผมถือว่าเป็นพุทธบารมี และธรรมบารมีสังฆบารมีนะครับตามที่ ครูบาอาจารย์ผมสอนมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อัญเชิญ นิมนต์ขึ้นคอนิมนต์ขึ้นคอนะครับ สร้อยคอเนี่ย แล้วก็ผมก็ใช้เชือกธรรมดานี่นะครับเพราะว่าผมเป็นคน แพ้โลหะเนี่ยใช้ทองใช้ เงินสแตนเลสอะไรมันคันครับมันคันต้องใช้เชือกนะเชือกไหมเจ็ดสีเนี่ยไหมเจ็ดสีสิ่งสำคัญก็คือผมสวดมนต์นะครับ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ อิติปิโสร้อยแปดเนี่ยทุกวันนะครับเดี๋ยวนี้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ก็ผม อยากจะบอกทุกท่านว่า ความเจริญสิริมงคล สิ่งไหนที่ท่านปรารถนานะ สำเร็จครับสำเร็จมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับท่านลองคิดดูว่า พระเหรียญต่างๆเนี่ย เจ้าของเขาไม่ให้ชมหรอกเขาไม่เอามาอวดเราหรอกเขากลัวหายกลัวหล่นกลัวแตกหักกลัว เป็นห่วงอ่ะเขาห่วงของเขาอะนะครับเขาไม่ให้ชมหรอกนะครับ แต่ผมเองเนี่ยมีโอกาส มีโอกาสดีๆได้ชมพระดีๆมากมาย แล้วก็แน่นอนครับผมไม่ลืมที่จะ มา ถ่ายภาพมาถ่ายวิดีโอมานะครับ มาให้ท่าน สมาชิกและทุกๆคนทุกๆท่านได้ชมกันแบบใกล้ชิดแล้วก็มีความสุขนะครับ